มีทั้งหมด5 สถานีเลย
โอเคนะไปแล้วนะ
เบาๆก่อน
บอกเลยว่า
ได้อยู่สิ
น่ารักมากน่ารักขนาด
อาจีวัน
ขอบคุณนะคะค่ะ
นี้นะคะคอลเลคชันของเราก็จะเชิญชวนให้ทุก
พูดถึงวันนี้นิดนึง
การ
ถือด้วยเหรอ
ท่าน ถ่าย
ร่วมทุน
เองค่ะ
การร่วมทุนเหรอคะก็มาร่วมทุนกับ
เออ
เพียงแค่มาถ่ายรูป
เป็น partner กันค่ะบีกับบอส
กันนะคะในจอถ่ายรูปของเรา
เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะก็เป็น
เออ
นะเช็คอินในแต่ละ กลุ่มเอาไปเลยคนละ
pop-up store ครั้งแรกนะคะต้องเปิดกับร้านที่เป็นวัยรุ่นก็คือ Matchbox นั่นเอง
เออ
เอาไปเลยนี่ 1 2 3 4 5 นะคะ
มันนานหรือยังที่แบบเรามารวมตัวกันสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมา
เอาไปเลย 5สแตมป์
ก็จริงๆอะรู้จักกัน
เอาล่ะนะคะเมื่อกี้ได้ไปแล้ว1 สแตมป์
จริงๆนะ 2 ปีเอง
เออ
แต่ว่า มันแบบมันคลิกกันค่ะก็เลยแบบ
follow page TikTok กับ IG และมาถ่ายรูปแต่ละจุดนะคะ
ทำงานด้วยกันเลยสบายใจค่ะแล้ว
เออ
ครบ 5 จุดเอาไปเลย 5 สแตมป์นะคะ
partner จริงเก่งน้องบีน้องบอสเก่งด้วยค่ะ
โอ้ยเห็นว่าแบบว่า
ได้ไปแล้ว6 จุดได้ไปแล้ว6สแตมป์นะคะ
ขยันไลฟ์ไปขายของ
ใช่ใช่จริงๆต้องให้เครดิตน้องๆแหละเขาแบบ
เอาล่ะและ mission ที่ 3
คอย support จันจิทุกอย่างต่อให้จันจิจะทำงานเยอะเนาะแต่เขาคอย support ทุกอย่างเลยจนจิแบบ
ไหนนะคะรางวัล mission สะสมสแตมป์กัน นะคะแล้วก็เพื่อรับของรางวัลของเราเอง
จนมันมาขนาดนี้ได้คือพวกเขาเลยถ้าไม่มีพวกเขาจริงๆคงทำคนเดียวไม่ได้
ถ่ายรูปเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่ะคอลเลคชันนี้เป็นไงบ้างที่เอามาโชว์วันนี้
แชร์ลงโซเชียลของตัว
คือมันเป็นทั้งหมด
เออ
เอง
คอลเลกชันเราไม่มีเรามีอันใหม่เราปล่อยเลยค่ะทุกคน
<laughs> อย่าง
เอา
นะคะ
ลิ
อย่างที่แขวนใน
พร้อมกับติดแฮชแท็ก
แขวนนิ้วที่แขน present หน่อยค่ะ
present หน่อยค่ะ present
อันนี้เหรอคะคือ Miss Mary เป็นรุ่นใหม่
อ่ากระเป๋า เออ
ได้เดี๋ยวรอ3คนมาแล้วเดี๋ยวคุย
เอง
เออ
อุ้ยมาแล้ว
เอาล่ะเอามาฟังกันอีกทีดีกว่านะคะว่า
เข้าเลยได้ไหมเข้าเลยได้ไหม
เอาเลย
เข้าได้ไหมคะได้อะไรบ้าง
คะ ได้ไหมคะได้ไหมคะ
นะคะ
เดี๋ยวขอ
เอาขอจิตเดี๋ยวก่อน
อ๋อ
เอาจริงก่อนเออ
ได้
ถ้าเกิดสะสม
จะได้จบไปนะ
ได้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 
จะได้จบ
เอาไปเลยรับรางวัลกับเราทันทีนะคะเป็น
เอออ่ะ อยากให้ฝากแบรนด์นี้
ฝากด้วยนะคะแบรนด์ manyrare ค่ะก็เป็นแบรนด์ที่จันจิทำ
ใครอยาก
ด้วยความชื่นชอบนะคะกับน้องๆที่ชื่นชอบอะไรที่เหมือนกันนะคะใครที่ชอบมินิมอลอาจจะแบบ
ได้ไปเรียบร้อยแล้ว
อาจจะยัง แต่ถ้าใครอยากจะได้ความใหม่
กดติดตาม
เออแฟชั่น
ๆความสนุกสนุกความที่ไม่เหมือนใครถือแล้วได้กระเป๋าคุณภาพที่ดีนะคะก็ฝากด้วยค่ะกับ manyrare ก็มีเสื้อผ้าด้วยไม่ใช่แค่
แฮชแท็กด้วยนี่เลย
กระเป๋าอย่างเดียวนะคะฝากด้วยค่ะเป็นธุรกิจ
เออ
เพียงแค่ทำครบ
ที่จริงจังที่สุดในชีวิตแล้วค่ะที่มันเกิด
เอา
เออ
ขึ้นนะคะฝากด้วยนะคะ
ไปเลยนะคะบางคนหลายคนมี
อ่า
หลายคนกลัวทำธุรกิจกับเพื่อน
เวลานิดเดียวไม่เป็นไรนะคะอันดับแรกมา follow เพจของเรา
โอ้ทุก ช่วงเนี้ยทำธุรกิจกับทั้งสองคนอ่ะมีข่าวขึ้นเยอะมากเลยว่าระวังนะ
แล้วก็นี่เลยแชร์ลงโซเชียล
ต้องระวังนะจะทะเลาะกันไหมทะเลาะค่ะทะเลาะกันอยู่แล้วแต่ว่า
เท่านี้เอาไปเลย
แต่จริงๆเชื่อใจอ่ะคือทำธุรกิจด้วยกันมันต้องเชื่อใจกันถ้าสมมุติเรามัวแต่ระแวงเราคงไปข้างหน้าไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อใจ
เอาล่ะ ยังไม่พอใครอยากจะได้มากกว่านี้นะคะ
partner ของเรามากๆเลย อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะเนาะ
สแตมป์
แสดงว่าก็เสพข่าวเยอะเหมือนกันช่วงนี้เสพข่าวเยอะเหมือนกันช่วงนี้
อะไรนะคะ เสพทุกวันค่ะชอบข่าวมากดูข่าวเยอะมากๆเลย
<laughs> เออเพราะมันมีเรื่องแบบเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเยอะแยะมากมายทำธุรกิจร่วมกันอย่างเงี้ย
จริง
ก็เลยแบบเฮ้ยเราก็ทำอยู่เหมือนกัน
การ
ที่มาจากวันนี้
การเป็นเหรอ
ก็นั่นแหละค่ะเราต้อง
อะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง
จริงๆอ่ะมันการทำธุรกิจมันต้องเชื่อใจแหละ
เออ
ที่มันเกิดขึ้นเพราะความเชื่อใจเนาะจริงๆก็คิดว่าเราก็ต้องเชื่อใจ partner ของเราอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะค่ะ
หรือ
หลักๆปัญหามันคืออะไรที่แบบพอมันมีปัญหาทะเลาะกันบ้าง
ลุ้นรับของรางวัลใหญ่กับเรานั่นก็คือเครื่องล้างและ
ของจริงๆอ่ะถ้าพูดในเรื่องของเงินคือเราไม่ได้ เราแค่แบบเราอยากลุยไปพร้อมๆกันอะเราไม่ได้คิดใน part นี้อาจจะน่ากลัวหน่อยแต่จริงๆเชื่อใจ น้องของจิมากว่าเขาคงไม่ได้เอาเปรียบเกียรติ
บอกเลยว่า
ก็เลยคิดว่าถ้าเชื่อใจแล้วเราก็ต้องไปต่ออย่าไปตามกระแสถ้าเราไปตามกระแสก็คือเราอาจจะทำงานต่อด้วยกันไม่ได้
และบอกเลยว่าน่ารักน่า
ก็ถือว่าแต่ว่ารอบนี้ก็คือเรา เคลียร์กันจบเนาะหมายถึงว่าใคร part ไหน part ไหนใช่ไหม
ใช่ค่ะคือเรามีการเซ็นหุ้น แบ่งหุ้นกัน แบบเรียบร้อยคือเราไม่ได้ทำหุ้นลอยเนอะเราลงเงินแล้วก็แบ่งเป็นหุ้นปันแบบเป็นส่วนๆนะคะ
ลงทุนลงแรงจริง
ลงทุนลงแรงจริงๆค่ะไม่มีการหุ้นลอยเพราะฉะนั้นทำอะไรมันมีเอกสารหมดก็เลยตรงนี้ก็เลยทำให้จิเชื่อใจเขาด้วยคือเขาคือทำมาแต่แรกเลยว่ามันต้องมีหุ้นส่วนนะจดบริษัทหรืออะไรอ่ะมันต้องมีเอกสารเพราะฉะนั้นมันก็เลยโอเคเรามีหุ้นส่วนอยู่ในนั้น ค่ะก็เลยเชื่อใจค่ะอยู่ที่การเชื่อใจ
ๆเฮงๆรวยๆเอออ่ะล่าสุด
รวยๆค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
พาหนุ่ม37ไปเดทเป็นไงบ้างคะ
หน้าเขา37ไหมคะ
โอ้ยหน้าเขา22อ่ะ
คือจริงๆอะปกติทุกปีเราจะได้ไปเหมือนไปญี่ปุ่นไปแบบไปงานรถจริงจังเลยแต่ปีนี้เหมือนแบบว่าพี่จี๊บเนาะเขาแบบที่ทำ Thailand Toy Expo เขาก็แบบ เธอลองไปงานที่นี่กันดูดีกว่าพาคุณแม่พี่โอไปดิสนีย์แลนด์แม่พี่โอก็บอกว่าไม่ได้พาลูกไปดิสนีย์แลนด์ตั้งแต่ลูกเด็กๆแล้วจริงๆบอกว่าไปดีกว่าเพราะว่ามัน เนาะคุณแม่เขาก็อายุเขาก็เริ่มเยอะแล้วจริงๆก็เลยรู้สึกว่าพี่โอ พาแม่ไปเที่ยวดีกว่าเรามีโอกาสเราก็พาเขาไปเที่ยวให้มันเต็มที่เลยดีกว่า
บรรยากาศเป็นไงบ้างได้ดูแลครอบครัวเลย
สนุกค่ะเพราะว่ามีทั้งหลานมีทั้งคุณแม่ที่เราต้องช่วยกันเนาะแล้วก็ช่วยกันถ่ายรูปจริงว่ามันเป็น
โอ้โห
moment ที่ดีมากๆที่แบบว่างแล้วก็ช่วยพาคุณแม่พี่โอเอยครอบครัวของทางพี่จี๊บมา ไปเที่ยวกันก็สนุกมากๆ
ครั้งแรกป้าที่พาไปแบบใหญ่ขนาดนี้ครอบครัวไปเที่ยวเลย
ยกครอบครัว
ค่ะก็ไปกับพี่จี๊บหลายรอบแล้วค่ะแล้วเป็นทริปนี้ก็เป็นทริปวันเกิดมาเลยพิเศษหน่อยค่ะได้ถ่ายรูปได้ไปดิสนีย์แลนด์กันมันก็ตลกดี
มี moment แบบว่าฉีกหวานด้วยนะ
ฮะ ไม่หวานนะ
เอ้าเป็นแบบไหน
ก่ อนอันนั้นไงก่อนจะสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังกับมันก็มี moment อะไรอย่างเงี้ย
เออ ในภาพในภาพมันหวานนะในภาพคู่มันหวาน
แต่ของจริงคือ
ของจริงคือ
พวกเรามันเป็นทรงนั้นน่ะมันไม่ได้ทรงหวานนะคะมันก็เลยจริงๆก็อยากให้เห็น
เออ เออ
part ที่เราตลกแล้วก็สนุกกันก็เลยลงคลิปแบบนั้นให้ทุกคนได้ดูมันสนุกอะค่ะ
เออ
มันไปท้าทายกับเครื่องเล่นไหนบ้างไหมคะ
ท้าทายไหมหรออันนั้นน่าจะมันที่สุดแล้วค่ะ
เออ
ก็เลยถ่ายแล้วแบบเอ้ยกรี๊ดอ้าว10 วิเสร็จแล้ว
ฮะ
จิแบบอ้าวเสร็จแล้วเหรอ
เออ
ก็เท่านั้นค่ะก็สนุกดีจิว่ามันเป็น moment ที่แบบจริงๆพี่เขาบอกว่าเฮ้ยอย่าลงนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้ว
แต่ว่า ฉันไม่สนมันเป็น moment ที่จิว่ามันน่ารักอ่ะทุกคนได้เห็น moment แบบนี้ของพี่โอจิก็คิดว่าเขาน่าจะรู้สึกเฮ้ยเขามีความสนุกด้วยตลกด้วยเป็นพระเอกด้วยได้
แล้วชายวัย37เขาจอยไหมกับสวนสนุก
จอยจอยค่ะ ก็เดินแบบอุ้มหลานผมพี่จี๊บก็อุ้มเลี้ยงช่วยเลี้ยงหลานนะจิก็แบบอุ๊ย อนาคตดีนะเนี่ย
อ๋อ
เออ
ส่งได้เหรอ
ดูเลี้ยงเด็กได้นะทรงดีอยู่
เออ
แต่หลายคนแบบชาวเน็ตก็บอกว่าตอนนี้จะไปเปลี่ยนชื่อแล้วจะไปเปลี่ยนชื่อเป็นจันจิกันหมดแล้ว
เฮ้ย
เออเขาไปแซวกัน
บางคนเขาก็อยากเป็นมาริโอนะคะ
เออ
เขาเห็นความลุยของเราอ่ะเขา
เออ
ในคอมเมนต์จะเขียนว่า ฉันไม่ห่วงพี่โอแล้วจันจีดูแลพี่โอได้
เออ
ใช่ใช่ทุกคนก็นั่นแหละค่ะจริงๆว่าชาวเน็ตน่ารักคอมเมนต์แซวกันเยอะน่ารัก
ตอนนี้ชาวเน็ตรักเราแล้วเนาะเริ่มรัก
ไม่รักแล้ว
กลับมารักเราแหละ
จีว่ามันก็ต้องมีแบบเห็นแล้วเหม็นนะก็มีแต่ว่าแต่ส่วนใหญ่จริงๆว่าเขาเอ็นดูเพราะว่าไปไหนมาไหนคือ น่ารักทุกคนเขาชมเขาเป็นกำลังใจให้ทุกคนน่ารักค่ะ
คือถือว่ามันเบาลงจากก่อนหน้านี้เยอะไหม
เบามากเบามากแต่ถ้าแรงก็มาแรงเลยนะ มันก็มีโผล่มาวึบแบบมาเป็น paragraph เลยจีแบบ
มีแบบตึ้งเลยเหรอ
ฉันทำอะไรเนี่ย ใช่มันเป็น paragraph ไปก็มีเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าเราก็ข้ามไปได้ใช่ไหม
ก็โมโหนิดนึงเพราะว่าเธอพูดอะไรอ่ะ หมายถึงมันเหมือนเขาพูดในมุมมองของเขา แต่ว่าไม่ได้ดูภาพรวมเลยเราก็เลยแบบ อะไรอ่ะ
ฉันทำอะไรผิด
จะทำไมผิด
อ๋อฉันทำอะไรผิดอ่ะ ฉันก็แต่งตัวของฉันทำตัวของฉันแล้วทำไมเธอมา complain ฉันอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคะ
แต่ก็ นานๆมาทีเนาะอย่า
อะไร
มาบ่อยเกิน
อย่ามาบ่อยเพราะว่าใจแป้ว
โอ้
ร้องไห้
โอ้ย
ของขวัญมีของขวัญอะไรพิเศษมอบให้มาสำหรับปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้เหรอคะ ก็จริงๆก็ไม่รู้จะให้อะไรก็พาเขาไปญี่ปุ่นแล้วกันค่ะ เดี๋ยวก็จะมีพาเขาไปเที่ยวญี่ปุ่น
ไปช่วงไหนเขา
ก็คือ
นอกนั้นเขาออกเองนะ
ดาวเลยเหรอ
ก็คือเราเปย์ค่าไฟ
ไปค่าไฟ
เราพาไปเที่ยวแต่ช็อปให้เรา
ให้เรา ชอบเราชอบเอง
เออแต่ว่า
แต่ นู่นนี่นั่นเขาออก
เออ
ก็คือไปช่วงสิ้นปีเหรอเขาดาว
ไปช่วงก่อนปีใหม่ค่ะ เพราะว่าจิไม่อยากเที่ยวตอนปีใหม่
ก็
ปีใหม่จะเป็นช่วงนอน ใช่
ก็แสดงว่าไปฉลองปลายปี
ใช่ค่ะฉลองปลายปี
ฉลอง รวมทุกเทศกาลเลย
ทุกเทศกาลวันเกิดวันอะไรปีใหม่ได้หมดค่ะตรุษจีนด้วยอ่ะ
เออถ้าเครื่องบินออกให้แล้วที่เหลือออกเอง
ออกเอง
เออออกเกินสติด้วย
ออกเผื่อหนูด้วย
เออ
โรงแรมช่วยด้วยแพงมาก
พี่เขาวาง
เออ
ช่วยกันวางทริปยังไงบ้างสำหรับที่จะไปรอบนี้
เป็นทริปเอาใจเลยค่ะ ช้อปปิ้ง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 
ท่องไว้
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้งเพราะว่าจีเป็นมนุษย์ที่ชอบเดินเล่นอยู่แล้ว
เออ
ไม่ได้แบบ ฉันต้องไปนู่นต้องไปนี่นะจีชอบ enjoy moment อยู่แล้ว คือถ้าเขาอยากจะไปดูของอะไรเราก็ชอบพวกของเล่นต่างๆ พวกอะไรต่างๆ ในญี่ปุ่นมันน่ารักอยู่แล้วอะก็เลยคิดว่า เออเราคงไปสนุกไป joy ๆกัน
เห็นเมื่อกี้บอกว่า พอเห็นพี่โอ้อุ้มลงอุ้มหลานอะไรเงี้ยมันมีทรงพ่อทรงอะไรอย่างงี้หรอ
ทรงดี
น้องแดดดีได้
เนาะ
ทรงแดดดีป่าป๊าได้
เออ
ก็เป็นเรื่องของอนาคตละ
อ้าว
พูดจะไปตอบก่อนยังไม่ได้ถาม
โอ้
ไม่แต่เห็นความจิตใจดีรักเด็กของเขา
เลย
เออ
แล้วก็สบายใจ
เออ
เราก็สบายใจแล้วว่าอนาคต
อนาคต
สามารถจง
ฝากฝังได้ อนาคต
พอไหมล่ะ
ช่วยเลี้ยงหลาน
อ้าว
ไปเรื่อยๆอะไรนะคะ
แล้วพอไหมล่ะพอ
ยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อม
เออ
ยังอยากทำงานก่อน ขอเวลา
เออ
3-4 ปีค่อยว่ากันละกันนะ
อ่า30 ปี
ก็ เราอาจจะดูเด็กลงก็ได้ใครจะไปรู้
เออแต่เขา40
อีก3 ปีเขา
เขาเลขสี่มาแล้วนะ
อยู่ที่เขาแต่จีไม่ติด
เออ
เพราะว่าคุยเอาจริงๆเพิ่งไปเจอพวกพี่
เออ
แฟนพี่ยูโก้ชื่ออะไรนะคะพี่
พี่ฮาน่า
ฮาน่าเพิ่งเจอพี่ฮาน่าบอก ทำงานก่อนแล้วค่อยมี
อ๋อ
อีกสัก 4-5 ปีไปเลยหรือกิ๊บเหรอคะ เชื่อผู้ใหญ่เชื่อผู้ใหญ่
เออ โอเค
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณจี
พี่จี insert ค่ะมองตรงกับมองตรงสวยๆนะ